แล้วแล้วก็เอามาทำแม่โอ้หิวข้าว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้หอมเถอะวะ
นี่ หอมเนาะ ยัง ว้าว
เฮ้ย เฮ็ดหยัง มึงเฮ็ดหยัง
ก็นั่งอยู่ตัวเนาะเห็นเอานอนอยู่ว่าแล้วอู้
โอ้ยกูก็ฮู้อยู่
นอนก็ว่านั่งก็ว่ายืนก็ว่า จักไปอยู่แจใดเนาะ
เอากู โอ้ย <laughs> นี่ก็มึงว่างบ่
บ่ว่าง
มึงเฮ็ดหยังอยู่
ใครคิดฮอดผู้บ่าวอยู่
โอ้ยบักกอกที่สิซับหัวหั่นน่ะ หิวข้าว
หิวข้าวมาบอกเอาให้อย่างไปบอกเมียเจ้าตัว
ไปผัดกะเพราอ้ายเนี่ยไป
นี่
อยากกินผัดกะเพราราดข้าวแล้วมื้อนี้นะ
ก็จังว่าบ่ว่าง
บ่ว่างจังได๋มึงนั่งอยู่ซื่อๆแหม
เฮาคาคิดฮอดผู้บ่าวอยู่จิตเฮาบ่อยู่กับเนื้อกับโตเจ้าฮู้บ่จิตเฮาอยู่นำผู้บ่าวไปแล้วต้องให้เฮาเฮ็ดมันก็บ่บ่เป็นรสชาติกะเพรามันก็บ่แซ่บเจ้าเข้าใจบ่
จิตบ่ว่าง
เออ
โอ้ยจิตใต้สำนึกหลายเอ้ยมึงก็สั่งไปใส่อีแสงให้ไป
ใส่แสงวะ
เออ
เออเออ
เดี๋ยวกูขึ้นไปกินเด้อ
เจ้าจิไปใส่
เอางัวกับห่มมื้อเดียวมันฮ้อน
เออเออ
โอ้ย
โอ้อยากกินข้าวกับยากหมูเนาะ จ้า กูฮู้ว่ามึงวางผัดกะเพราให้อ้ายกูกินนะ
กูบ่ว่างกูคาฮ้อน
มึงว่างถ้ามึงบ่ว่างมึงก็เฮ็ดนี้เฮ็ดนั่นแล้วมึงนั่งชั่วโมงนี่แสดงว่ามึงว่าง
แล้วมึงเห็นอย่างสั่น
กูคาคิดฮอดผู้บ่าวอยู่จิตกูบ่อยู่น้ำเนื้อน้ำโตมึงเข้าใจบ่
เด้ โอ้ย
ไปผัดกะเพราให้อ้ายกูกินดูร้านใส่ข้าวเด้อเออไวๆจนเราขึ้นมา
ผัดกะเพรา กูสิเฮ็ดเป็นเนาะ
อู้ยมึงจักปีแล้วนี่
บ่ฮู้แล้วเอาหยังลงแน่เอาเอาเอาซอสเซิร์ชอีหยังลงอะกูเห็นเขาเฮ็ดในอันโทรทัศน์หั้น้น่ะ
โอ ย มันสิเป็นยังไงมันก็ตับบักพริกกับกระเทียมแล้วก็ ผัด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 แล้วก็มึงก็ปรุงเอาซอสหอยเกลือเป็นนัวใส่
ซอสหอยเกลือเป็นนัว
เออ
แล้วก็เอาลงผัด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 
เออ
บ่
เรียบร้อย
แล้วมาราดข้าวมันบอกกูเห็นเขาเฮ็ด
เออ
เออเออได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปเฮ็ดให้กินมื้อนี้กูมันเขาไปเบิ่งคลิปอันเขาแต่งกินมา ซุมื้อซุมื้อเบิ่งคลิปอันมาสเตอร์เชฟหั่นนะ
โอ้ยเออ
เออโอ้บ่มีหมวกเซฟให้กูใส่เนาะ
มึงจะเฮ็ดเจ้านะกูขึ้นมากินเด้อ
เออ
โอ้ยไปนั่งสเวคือเก่าดอกกู
โอ้ โอ้ย ขั้นแรกเอาน้ำมันลงก่อน โอ้ยพอแล้ว ใส่อีกก่อน โอ้ยเดี๋ยวจะเป็นโทษ โอ้ยควันเทเน่า เอ้า ปรุงอย่างก่อนวะเอออีน้อยว่าแป้งนัว แป้งนัว ควันเทวะ ซอสซอสซอส แล้วก็เอาลงเลย โอ้หอมใช่ปะ โอ้อยากแนวบ่อยาก แนวแซ่บๆมีหลายมีบ่อยากอยากกินอันนี้โอ้ยละงึด โอ้กูลืมถามเด็ดใบกะเพราวัววะเอออย่าเลยมันเอาไว้จังซี่เนาะ โอ้ย ไฟจิไหม้หม้อกูละจังไง ปัง จังไดวะ โอ้ยหม้อกูสิไหม้จังได อู้หอมใช่ปะน้อยหอมบ่น้อย
เออหอมอยู่ตัวละแสงโอ้มันก็เฮ็ดเป็นตัวเนาะมื้อไหนนี่กูกินได้เด้อแสงเด้อ
ได้ได้มื้อนี้กินบ่
บ่บ่มื้อนี้บ่ยาก
อืมสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วโอ้ ราดใบกะเพรา อืมคือสิอิ่มคักเนาะ เอาน้ำมาใส่แน่ ป๊าดเป็นตาแซ่บ ป๊าดกูคือเฮ็ดเป็นตาแซ่บแต่ว่าหอมอู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งจานให้ไอ้เคยก่อนนะ เอาบ่วงใส่ อู้ งาม เมนูใหม่ ไอ้เคย แล้วแล้ว
แล้วแล้วก็เอามาทำไมโอ้หิวข้าว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้หอมเถอะวะ
เฮ้ย หอมเนาะ ยัง ว้าว
อิหยังของมึงนี่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
มันกินบงแม่แซ่บแซ่บนี่เขาเขาแต่งจานคือเขาเลยได้อันที่เขาเอาถ้วยมางอมข้าวงบเขาก็งอม
โอ้ ย บ่
อืม
ใส่
บงแม่เขาเห็ดจนเหือแตกเหือไหล
ผัดกะเพรา มึงคือบ่เด็ดออกแน่มึงใส่เป็นต้นพุ่นวะ
แม่น เอาอีน้อยบอก
อีน้อยบอก
อืม
น้อยมึงได้บอกมันติ โอ้
นี่
ยบ้าความรักนี่กระไร
มันบอกแล้วกินได้ไหม
ผัดกะเพราใส่หยังนี่
ผัดกะเพราก็ใส่แต่กะเพราตัวที่ใส่อหย่างล่ะ
เอามึงก็มาใส่หมูใส่เนื้อ
เอาอีน้อยบอกแต่ผัดกะเพราเนาะบ่ได้บอกผัดหมูผัดเนื้อเนาะ
โอ้ย ผัดกะเพราเขาก็ใส่หมูใส่เนื้อน้ำใส่ตัวมึงมึงโลกมึงใส่จะกินได้มึงได้นี่ฮะมึงกู
เอามันบอกเขาว่าผัดกะเพรามันบ่ได้บอกเขาว่าผัดเนื้อผัดหมู
เนี่ย มึงบ่เคยเข้าร้านอาหารตามสั่งติ
เข้าแล้วเนาะ
เขาเฮ็ดมาสิมึงกินจังซี่เองบ่
บ่แล้วก็เอาผัดเนื้อผัดหมูพุ่นเนาะ
โอ้ยกูอยากอายเทวดากูอยากอายเทบ้านกูอยากอายไผเมืองกูเด้
เฮาก็อยากอายเด้เจ้าแล้วกินนี้หยังเป็นจังซี่
กูอายมึงน่ะนะกูมีมันน้องคือมึงนี่กูเมื่อยนำ โอ้ยอีนั่นก็บ่บอกกันมึงดู
เอา มันบอกเขาเฮ็ดจังซี่เนาะ
แม่ง ไอ้พามึงกินอีแสง
เฮาก็อยากงงอยู่ว่าเจ้ากินได้จังได๋
โอ้ย
จังซี่
มาเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยไทยบ้านไทยเมืองเอ้ยทั้งประเทศไทยประเทศลาวเอ้ย
เอา
มาเบิ่งผัดกะเพราอีแสงบัดนี้ห่ามึงเอ้ย
ถ้าน่าเลยเฮ็ดกินเองซะน่ะบ่ต้องมาบอกเฮา
มึงเฮ็ดบ่เป็นมึงคือบ่บอกอีน้อย
เอาอีน้อยบอกเฮาเฮ็ดเนาะ
มันบอกจังได
มันก็บอกว่าตำพริกกระเทียมมันนั้นแล้วก็เอาลงไปผัดเลย
เอาหยังลงผัด
กะเพราตัว
โอ้ยเขาก็ใส่เนื้อใส่หยังน้ำสนุก
ก็บ่ได้บอกว่าผัดเนื้อผัดหมูเนาะ
มึงกินเป็นบ่แฮนแม่เอาแฮนแม่
โอ้เจ้าก็แห้นทำไม
หามึงเอ้ยว่าสิกินแซ่บๆว่าซั่น
ว้าว ให้ไปเฮ็ดกินเองยากแต่หมู
โอ้ย
กินข้าวก็ยากผู้อื่นว้าวคนนี่เนาะ
กูว่าแล้วกูอยากลาออกจากตำแหน่งนี้เด้สูเอ้ยมึงดูกูสิกินจังไดนั่น เว้ย อีนี่ก็ข้าที่คืนหอดผู้เบา